ครูกุ๊กได้ปลาขาวสร้อยมาจ้ะ ขอดเกล็ดแล้วก็เอาขี้ออกแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ครูกุ๊กก็จะนี่ค่ะ บั้งตรงนี้นะจ๊ะ บั้งด้านข้างของเขาค่ะ บั้งด้านข้างของเขาเสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ ตัดหัวออกด้วยค่ะ หัวออกด้วยนะคะ จะได้ทานส้มปลาขาวสร้อยได้อย่างอร่อยเลยนะคะ แล้วก็สบายใจได้เลยค่ะ ไม่มีขี้ที่ติดอยู่กับลำตัวของเขาเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเอาหัวออกแล้วนะจ๊ะ หัวปลาออกแล้วจ้ะ ครูกุ๊กทำเสร็จก่อนทุกตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาปลาไปล้างนะจ๊ะ ค่อยๆบั้งปลานะคะ ทำคนเดียวค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ว่างก็ทำจ้ะ ขอดเกล็ดเอาขี้ออกแล้วก็บั้งแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เอามาล้างน้ำก่อนเลยจ้ะ ล้างน้ำเปล่าก่อนนะจ๊ะ ปลาสะอาดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ครูกุ๊กก็เตรียมค่ะ เตรียมน้ำซาวข้าวค่ะ เทลงไปที่ตัวปลาเลยจ้า ท่วมเลยนะจ๊ะ ปลา 4 กิโลใช้เกลือ 4 ทัพพีจ้า ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการทำให้ตัวปลาแข็งตัวแล้วก็ปลาของเราจะไม่คาวนะคะ ครูกุ๊กก็จะคนค่ะ คนเกลือแล้วก็น้ำซาวข้าวปลาให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ที่ 30 นาทีค่ะ แช่ไว้นะคะ แช่ปลาครบ 30 นาทีแล้วค่ะ เอาปลาไปล้างกันนะจ๊ะ ดูค่ะ ขั้นตอนการล้างปลาของครูกุ๊กค่ะ คุณลูกค้ามั่นใจเลยค่ะ สะอาดด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ สวยด้วยจ้า ไม่ได้ใส่สารฟอกขาวนะคะ ปลาสร้อยล้วนๆเลยจ้า ปลาสร้อย 4 กิโลนะคะ ครูกุ๊กก็จะใช้เกลืออยู่ที่ 2 ขีดครึ่งค่ะ 2 ขีดครึ่งนะคะ คลุกเคล้าเข้ากับตัวปลาเลยจ้า นวดเกลือให้กับตัวปลาให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ นวดไปเรื่อยๆเลยจ้า เมื่อนวดปลากับเกลือเข้ากันแล้วนะคะ เราก็หมักทิ้งไว้ค่ะ 30 นาทีนะจ๊ะ หมักปลาครบ 30 นาทีแล้วนะจ๊ะ เอาปลาไปพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะจ๊ะ ปลาสวยจังค่ะ นำปลาที่หมักเกลือ มาเทใส่ตะกร้า เพื่อให้ปลาเขาสะเด็ดน้ำและน้ำเกลือก่อนนะจ๊ะ ค่อยเอาไปปรุงจ้า ดูค่ะ หลังจากครูกุ๊กพักปลาให้สะเด็ดน้ำเกลือนะจ๊ะ ดูค่ะ เนื้อปลาของเขาจะสวยงามมากเลยค่ะ คุณลูกค้ามั่นใจเลยนะคะว่าครูกุ๊กไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ดินประสิวจ้า ไปปรุงกันเลยจ้า เป็นขั้นตอนของการปรุงปลาส้มปลาขาวสร้อยแล้วนะจ๊ะ มาดูค่ะว่าครูกุ๊กใช้อะไรบ้างคะ ปลาสร้อย 4 กิโลนะจ๊ะ ครูกุ๊กใช้ค่ะ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมอีกครึ่งกิโลจ้า ครูกุ๊กก็จะคลุกเคล้าเครื่องปรุงนะคะ ให้เข้ากับตัวปลาเลยนะจ๊ะ ค่อยๆนวดนะคะ ค่อยๆนวดไปเลยจ้า ค่อยๆนวดนะคะ อย่าคั้นแรงค่ะ รอให้เครื่องปรุงเขาเข้าไปที่ตัวปลาก่อนจ้ะ ในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งใส่เกลือนะคะ เพราะว่าเราผ่านเกลือมาหลายขั้นตอนแล้วจ้ะ เราก็ค่อยๆชิมไปเรื่อยๆด้วยนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ 2 ช้อนจ้า เมื่อนวดตัวปลาให้เข้ากับเครื่องปรุงแล้วนะจ๊ะ ครูกุ๊กก็จะเอาปลานี่แหละจ้ะ มาปั้นเป็นลูกฟุตบอลเลยนะคะ นี่ค่ะ ปั้นไปอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเอาน้ำเขาออกให้ด้วยนะจ๊ะ ปลาเขาก็จะเป็นเร็วนะจ๊ะ แล้วก็อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ ปั้นเลยนะจ๊ะ ปั้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ คุณลูกค้ามั่นใจเลยนะคะว่าครูกุ๊กไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่ดินประสิวค่ะ มั่นใจเลยค่ะ ทานด้วยความสบายใจได้เลยค่ะ ครูกุ๊กตัดหัว เอาขี้เขาออกแล้วเรียบร้อยเลยจ้ะ ครูกุ๊กก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ จนหมดเลยจ้า หมดแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ครูกุ๊กก็จะใส่นี่ค่ะ น้ำที่เหลือค่ะลงไปอีกนะจ๊ะ ปั้นอย่างนี้นะคะอยู่ที่ 3 รอบเลยนะจ๊ะ เพื่อที่จะให้ปลาเขาเนี่ยเข้ากับเครื่องปรุงได้ดีเลยจ้ะ อ่ะ ลื้อใหม่เลยจ้า ลื้อก้อนกลมๆนะคะ นวดใหม่อีกทีนึงจ้า นวดเสร็จก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆอีกนะจ๊ะ รอบที่ 2 แล้วนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาน้ำลงไปใส่ที่เราปั้นนะคะ แล้วก็คลุกอีกเหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็ปั้นอีกรอบที่ 3 นะจ๊ะ ปั้นรอบที่ 3 เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือค่ะ น้ำที่เหลือนะคะ เราก็จะเอาเก็บไว้ราดในกระปุกค่ะ เมื่อเราใส่กระปุกนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เอาไปชั่งใส่กระปุกก่อนนะจ๊ะ น้ำที่เหลือค่ะ มาเทใส่กระปุกเลยจ้ะ ตักใส่กระปุกเลยนะจ๊ะ เราก็จะได้น้ำนัวนะคะ ลงไปเลยจ้า แซ่บเวอร์เลยค่ะ พร้อมที่จะรัดถุงก่อนนะจ๊ะ ส้มปลาขาวสร้อยค่ะ กระปุกนี้ 100 บาทค่ะ กระปุกนี้ 50 บาทค่ะ